นี่คืออะไรครับ
ไม่รู้มือกะ
ไม่รู้เหมือนกัน น้องไปไหนมาเมื่อกี้
มาถึงนี่มา
จาก
จาก
ไปซื้อมาจาก เซเว่น
ใช่เลย
ไปซื้อมาจากเซเว่นเมื่อกี้ เดี๋ยวเรามาแกะกันว่ามัน ข้างในมันเป็นยังไงเนาะโอเคไหม นี่เขาเรียกว่าอะไรครับ ที่อะไร
ไม่รู้มือกะ
ชื่ออะไร เบน
เบะเจ
อ๋อ เบนเทน แล้วมีอะไรบ้าง นี่คืออะไรเนี่ย
ไม่รู้มือกะ
ไม่รู้เหมือนกัน
และเอาอย่าง
อ๋อ อันนี้เป็นอะไรหรอดูสิ ข้างในเป็นยังไงนะ อ๋อ นี่เป็นสมุดวาดภาพเป็นสมุดระบายสี เบนเทน แล้วก็มีอะไร โอ้โห นี่คือตัวอะไร ลากเส้นตามด้วยให้สวยงาม ฝึกวาดภาพ
แม่แกนี่นะที่
อ๋อ เดี๋ยวเรามาแกะนี้ดูก่อนดีไหม แกะนี้ดูก่อนว่ามันเป็นยังไงเนาะ ข้างในนี่คืออะไรเนี่ย แกะกันเลย อยู่ตรงไหนนะ หาที่แกะก่อน
โอ้
โอ้โห
โอ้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 
<laughs> โอ้โห ใจร้อนจังเลย โอ้โห นี่คืออะไรครับ แล้วเขาเล่นยังไงอะเนี่ย
โย
อ๋อ เขาใช้อย่างนี้เหรอ ทำแบบนี้เหรอคะ นี่ไง ใช้การ์ดหรือเปล่า ใช้การ์ดเล่นหรือเปล่า ทำยังไงครับ ใช้การ์ดเล่นเหรอครับ
แม่ล่ะ
อ๋อ ทำแบบนี้เหรอครับ การ์ดเขาเล่นแบบนี้เหรอครับ อันนี้เรามาระบายสีกันดีไหม เนี่ย เบนเทนเนี่ยมาระบายสี อันนี้เขาทำไว้ทำอะไรนะครับ
โย
ฮัลโหลเหรอ แล้วมันมีเสียงไหมลองดูสิ กดดูซิมีเสียงปะ มีเสียงปะ มีเสียงไหม
โย
ทำแบบนี้เหรอ ไหนดู โอ๊ย หนีบมือ หนีบมืออ่ะ ไหนดูซิหน้าตาเป็นยังไง หน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วก็เปิดออกมาเป็นแบบนี้ใช่ป่ะ นี่ป่ะ ใช่ป่ะ เรามานั่งตรงนี้สิ พี่ไม่เห็นหน้า มานั่งตรงนี้สิ แล้วนี่เขาใช้ยังไงอะครับลูก เขาเล่นยังไงอะ อ๋อ เปลี่ยนตรงหน้าจอได้ใช่ไหม แล้วทำไงอะ ไหนดูสิวิธีการเล่นเขาเล่นยังไง ดูสิครับ เปลี่ยนได้ด้วยอ่ะดูสิ นี่ไง แกะออกได้ด้วย แล้วก็เปลี่ยนการ์ดได้ด้วย
ได้ปะไม่ได้ ฮะ ไม่เปิด
ทำไงอ่ะ เอานี้เปลี่ยนไหมลองดูไหม
โอ้ขาด
มีสามมิติเหรอ
แม่ใบสีกา
ระบายสีกันเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้เสียงนิ่มเสียงนิ่ม
เขาเปลี่ยนการ์ดยังไงอ่ะ
ขาดเลยกัน
เปลี่ยนการ์ดยังไงอะครับ เวลาเขาเปลี่ยนการ์ดเขาเปลี่ยนยังไงครับ ดูสิ
ฮะ อะไรนะ เอาถอดอันนี้กระเป๋ายังไงครับ
แม่ใบสีกา
ระบายสีกันเนาะ
แม่ใบสีกา
โอเค
นี่เขาอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวแม่หาดินสอให้นะครับลูก โอเค วันนี้น้องมาแกะของเล่นให้ดูแล้ว วันนี้น้องไปก่อน สวัสดีครับก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะ
บ๊ายบาย